สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่สู่ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีสมองสบอนเด้อ
เดินแซ่กินกับหยัง ป้ามาโลดข้าวเดียวร้อย
ตอนนี้เฮาสิไป ไปยังไง
ไป เพิ่นว่าเขาเจ้ามาส่งฮากไม้มาขายฮากไม้
อืมไปเบิ่งฮากไม้ฮากยาเนาะเอ่อดีกระเพาะเฮาแหละ
ดีกระเพาะเป็นเจ็บกระเพาะเลย เขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าอ้วนหั่นแหละเขาเจ้าก็เศร้าเขาเจ้า คือเอา
เฮาก็เรียกอ้วน
เนาะ ต้องถือ เออเห็นมาอยู่ความนะขี่รถเข้ามา
โอ้รถในคันนี้รถในบ่เห็นเต้นโดนเลยรถใน
ยังเห็นอยู่เนาะ
เออยังอยู่
บางหูให้แบบบางวง อาทิตย์ท่า
เปิดกล้องมาอยู่บางอัน
อืม
อาทิตย์ท่าไง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พ่อกับเกดอะไรดีเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อแม่ยายเหมือนเต้นหาแดงมาอัน ซื้อฮากไม้พี่น้องหักหักยาดีพี่น้องเอ้ย
แล้วให้เฮาแหน่เฮาก็อยากได้กัน
เออก็มาซื้อเอาเลย
มาเขาเจ้า
มันยังดียัง
มัน
โอ้
เป็นอะไรอักเสบ
ขากล้องกัน
ขากล่องบ่ดีปานใด
เออขากล้องกันไก่นี่คือว่า แต่ว่า เป็นตะลุงขากล้องมันก็อะไร
แจ็คพอจะจะทงแล้ว ขากล่อง
กินได้เธอแหละ
เอาจากอันจากทง
กินไม่ได้มันถึงเช้าเลยกินตะคง
กระเพาะนะ
เอาไป
ประจำนั่นแหละ
ก่อน
จัง
กินเบิ่งทุกคนยังเอา
ก่อน
เบิ่งก่อน
แล้วก็เอาอีก
เออมันอัน
คันมัน
ถ้ามันถือมันกา
จักจักหมอจังหูจักว่ามันถือหนนะจักคอหนนะ
อืมห่อช้อนห่อมันกะหูคันมัน
คืองาเฮาก็บัดนี่ คืองาเฮาก็เมื่อถามเขาป้าบ้านน้องแกงนี่ก็อยู่บ้านน้องแกงป้า
อยู่อยู่
ไป
บ่
มีบ่มีกดบ่
อันบ่พาออนไลน์เอาไปกินเบิ่งก่อนถ้ามันอันนั้นถ้ามันถูกแล้วบ่ยากมันบ่ไกลซ้ำนี่นะ มันถูกนะ
เขาเขาคิดว่าเอาว่าเขาว่า
อยู่ในจานเขาเอาเจ็ดทง
เขาว่าคิดไปไงคืออะไรเออคือเขา
เจ้าเคยกินแล้วบ่
ฮะเออเจ้าเคยกินแล้ว
อืมบ่ทันได้เคยเด้สิเอาไปกินเบิ่ง
ของดองของดิบเหล่าเบียร์
เราเวียกินได้เยอะ
ได้บ่พอ
ย่างยงยง บัวอย่าให้กินกันได้นะหักขลั่มบ่ได้แล้วเนี่ยคนย่างยงยง
เขาบอก
นี่แล้วตัวคาร่ำบ่ได้
เขาก็เอามันมั่งแหละมาห่อเงินเข้า
คันว่าคาร่ำได้
ขึ้นเอา
กินแล้ว
ว่าเจ้า
เฮาก็กินตัวนี้เฮาก็อย่าเผากิน
อย่าเข้ากินเวลากินทำได้
เฮาก็ กินสะก้อนเฮาก็กินข้างหมูสะก้อนถ้ามันไข่
กินได้นะเหล่า
คือเจ้าเขาอยากทำไร
ฮะ
แน่
คอยนะ
อืม
คำคำ
ครับ
ของไงเนี่ย
คอยเอื้อนนั้นทงสิบพันกีบ บ่แพง
อันเจ้าห้องไอ้พอเจ้าห้องอะไร
สองทงลาเคน
ฮะ
ลาเคน
น่ะระเบา
เจ้าน่ะเป็นลูกเล่า
เออ ลูก
แม่แม่หน้าบรรณาจารย์บ่
อืม
โอ้มี
อืมต้มสามหม้อมาได้
เอาทงหนึ่ง
สาม
สามถุง
เอาสามทง
โดย
เป็นพวงมาพวงมา
แม่ถุงน้ำมันดิ
อีนางจะเอา
เอาน้ำอ้ายกินน้ำอ้าย
กินไม่เลย
อืมบัดอ้ายถ้ามันถึงเขาก็จะเอามาซื้อไม้ เอาสามถุง
เนี่ยพันเอายังเนี่ยพันน่ะ
อันเจ้าสอง
เอามาให้แม่ยายพันอีกอันหนึ่ง
ของเฮา
คันห้าบ่ทายนะเฮ็ดช่องหมอ คันห้าทายเนี่ย
กูกูไอ้หนึ่งกูจะ
คันขายเนี่ยอยู่ช่องหมอ
คันห้าทายเนี่ยเฮ็ดช่องหมอ
หมอกลาละ
เออคันห้าทายง่ายเฮาเฮ็ดซ้ำหมอ
สามหมออันใด
แบ่งต้ม
เฮาแบ่ง
สามเทื่อ
สามเถื่อ
เอาสอง
คันห้าทายเนี่ยเฮาก็เฮ็ดช่องหมอ
คันว่ามันอันข้างหมอไปยังข้างหมอกับแค่ข้าวห่อ
อ๋อให้เท้าหรอ
วุฒิ
ข้าวห่อลง
อืม เขากินเขากินอะไรเงี้ยเขากิน
เจ็บแอวนี่เฮ็ดได้สิเศร้า
ชอบพันบ่
โดย
เขาอะไรเงี้ยเขากิน
เรื่องเชื่อกับเขา
เออ เฮาก็กินตัวนี้แล้วเฮาจะได้ไป
ยาดีกระเพาะ
ร้อยที่เขากัน ไปแล้ว
สามสิบเด้ มันรุดแท้เลย
เบ็ดรูดสามสองครึ่ง
นะคือเรา
ขึ้นสามสองครึ่ง
สามซองไปแต่
พอกระเด็กอยู่ว่าซองกับสามสองครึ่งที่ทำความ
อยู่ที่ที่นั่นเนาะ
คือสามสองสามสองหรอ
เอาเอาสองถุงเหรอ
อืม
เอาห่อสิผาข้าวเลยเนาะ
ยา ยังดูยา
ยุบใช่ก็ได้
ยุบแต่ละบ่มากินยังตองเอาเนาะ
ยังต้มยาเขาก็ยัง
ไปกิน
ให้มาเขา
ยุบใช่ก็ได้
ให้มา
บ่ได้เอาบ่
ไม่ได้เอาเอาซ้ำค่ะ
นี่
เอา
ใช่กับเบนกาโก้
เอาเอาหมดในที่ลอยนึงเอาหมดในที่ลอยนึง
แล้วเขาบอกเขาบอกเขาบอกได้
แล้วด้านหน้าจังมาเอาบา
ทอดเท่าไรสั่ง
ท้องสิบท้อง
เขาคิดจ้อง
อันนี้ยังเถอะ
อยู่ใครล้างอ่ะ
มัดเขาได้คน
สิบพันกีบ
เขาคือกัน
บ่แพงหรอกมีเงินทอนบ่
แต่ที่ไปช่องทาดยังแห่พ่อกับไว้ไปแล้วยันโควิด
เออบางหันนะ
เออเขาสิไป
ขอบใจขอบใจ
ดีเด้อ
ก่อนจะไปตะกี้นะตลอด
เอามาเรื่อยๆเนาะ
ก่อนจะไปประจำบ้านน้องคนแก่นนะก็ไปอยู่ในเมถาวแล้วเขาก็ไปบ้านหมู่เนาะ
เออ
อันหมู่เขาแล้วก็เขานางซิมมันเด้เขานางซิมนางทุ่งนะ
ไปอยู่บ้านนักราผมเข้าจะหากร
นางซิมมาเด้
เออแม่นเลยเออเจ้าน่ะเป็น
เออ
เป็นผู้กกเล่าบ่
บ่
แม่คอยพูดเป็นผู้กง
เขา
แม่พ่อ
ท้องของที่สอง
แล้วได้จะค้นบ่อันนี้เนี่ยนี่นะประเทศน่ะ
เอออันนั้นพอเคลื่อนไปลูกพอคนพอเคลื่อนน่ะยายลูกอยู่พี่
เออ
เอาพอเคลื่อน
ใส่ผ้าขาวแล้วมันจะ
ไม่จังมาจากเออใส่ผ้าขาวเลยดี
อืม
เซ่
บ่กินฮ้อนได้เลยครับ
เขาชื่อกาชิท่า
บ่กินฮ้อนกิน
ชิท่ามัน
ธรรมดา
กินทำกินได้แล้วพระ
ชิท่ามัน
ทำอยู่กับ
แล้วมาเห็นบุกข้างนอกข่อยจะเข้าบุกข่อยไปจุดที่จะยังนอก
ขึ้นมาแง่นั้นห้ากวกวกจุก
มันหมดก็สิเอามาเท่านี้นะเพิ่นบ่ได้ไปหา
จุก
พอเราคือบ่โทษเขาจะเอาลงมาส่งให้แน่เราคือบ่ทางใหม่
มันมียายังแน่ค่ะคือเต็มเป่าอยู่
ยังแต่ยาดีของเขา
ยาดีลงข้าว
เฮ้ย
มันคือสิมียาว่าบ่มีกว่าเขาเอาเจ็ดทงอยู่นะจานนะยาหนึงแปดทง
อันลงข้าวนะกอัน
เขาสิพัน
ที่พันที่กันบอก
เอาบ่จะได้ยาดีของเขาจะได้ยาดีมดลูก
ไม่ดีลงค่ะ
ยาดีมดลูก
ข่อยก็บอกไม่ลูกเขาบอก
ท้องเท่าไร
น้องจะได้เลย
ใช่
ยาดีลงขาว
ทงสิพันเอาไปร้อยบุรีทงยางใส่
เออไม่ยังเนาะ
คือไปที่ว่าขานี่ก็บ่ใช่
เอาไปร้อย
เอาถุงหนึ่ง
ต้มอันหมอเดียวบ่เนี่ยเท่าไรหมอ
โอ้เฮ็ดช้ำหมอเนี่ย
เออมานี่ได้หลายถุงเลยเนาะ
เยอะดีกว่าบ่มา
อืม
ใครก็บ่โทษแล้วเนาะ
เออ
ไปนั่งเลยโทษจะที่
พ่อค้า
โทษให้เราหรอกเลย
พ่อค้าบ่ได้บ่มีทงยางใส่
ลงขาวดีขั้นพ่อบ่นี่
เออเบิ่งนะหั่นนะ
เออเบิ่งว่าประมาณ
เช่าหลายได้
ยาสมุน พื้นเมือง ลาว
อะไร
เป็นยาแผนโบราณ
เฮ็ดซ้ำหมอ
เขาต้มหมอปลา
ธรรมดา
หาเมื่อจะว่าให้ชีหมอ
ทำเราผู้กินเนาะเซาแลผู้กิน
เออทุกคนให้ชีหมอห้องเอาไปทำยังไงเพิ่นเขาก็แบ่งชีหมอหมอปลาให้ชีหมอ
เฮ็ดซ้ำหมอ
สามหมอนี่ก็สามหมอ
ก่อนได้เอออันนี้สามหมอหรือว่าคัน นี่เฮ็ดสามทงหนึ่ง คันหมอใหญ่เนี่ยสอง
หนึ่งถุง
หมอ
ต้มกิน
หมอ
ในเฮานี่สี่ห้า
หมอมัน
ฮะ
น้ำจักลิตร หมอหนึ่งมันจักลิตรน้ำน้ำมัน
ใส่เป็นหมอฮะ
ใส่
ใส่ธรรมดา
เออใส่ธรรมดา
เป็นหมอกลางฮะ
กาว่าเฮากินเบิดว่าซะ
ลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งกับว่านี่นะ
สี่ห้าหาผู้ได้นี่หมอ
บ่บ่ใส่ฮอดฝุ่นมัน มัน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 สิจางโพด เฮ็ดสามเอาแล้วเฮ็ดสามเอา
ตามเอา
เออเฮ็ดสามหมอ
ถ้าเฮาใส่ลายมันก็
มันก็สิจางโพด
บ่เบิดมันก็สิ
บ่บ่บ่จ้างเอ้ยเอาไปชีหมอก็ไปจ้างหมอกลางหน่อย
อืมเบิ่งนะ
หมอ
เอ
ว่าเบิ่ง
สาม เก
อืมหมอกลาง
ใส่เกลือละลิตรเอาตก
มันยังไปกินว่าขี่มา
เนี่ยนะไผ่เล่าหรือวะ
สาม
มีเงินหน่อยบ่
โอ้
นี่จะดีหมดลูก
นางเอายายังสนาง
บรรยากาศ
นี่รองเท้ากันบอก
รองเท้าของลูกแล้ว
คือบ่เอาตัวนี้
มุดลูกกับมุดลูก
เออนะมันลูกมันลูกแบบเจ็บ เจ็บมันมันมันเป็นโรคเท้าก่อนไหนจากเจ็บมันลูก
อืม เขาก็เจ็บเรื่องของเขา ดี
ไม่เขาไม่เขาน่าจะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงสมิธพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนเนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
สบายดี
ไปกินกันให้สู้
โดยสาธุเด้อ
ที่คิดที่
โดยสาธุ
มันใคร